www.เราไม่ทิ้งกัน .com จ่ายอีก 5000 บาท ในวันที่ 27 ถึง 28 เมษายนนี้ รอรับเงินได้เลย สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้ยังตามติดมาตรการเยียวยา 5,000 บาท เพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยอยู่นะครับ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดจากข่าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่อง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวที่เป็นประโยชน์ในครั้งหน้านะครับ เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวนี้กันได้เลยครับ ข่าวจาก Bright TV www.เราไม่ทิ้งกัน .com จ่ายอีก 5,000 บาท ในวันที่ 27 และ 28 เมษายนนี้จำนวน 1.5 ล้านคน เพื่อช่วยเหลือเยียวยาจากผลกระทบโรคระบาดโควิด -19 ทั่วประเทศ วันที่ 25 เมษายน 2563 ความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท www.เราไม่ทิ้งกัน .com หรือโครงการเราไม่ทิ้งกัน ในช่วงโค้งสุดท้ายของการช่วยเหลือประชาชนในช่วงโรคระบาดโควิด -19 ล่าสุด นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค โฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า www.เราไม่ทิ้งกัน .com ในวันที่ 27 ถึง 28 เมษายนนี้ กระทรวงการคลังเตรียมจ่ายเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์เพิ่มอีก 1,500,000 คน เป็นกลุ่มยื่นขอทบทวนสิทธิ์ และกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติม โดยแบ่งเป็นวันจันทร์ที่ 27 เมษายน จ่ายให้ 700,000 คน และวันอังคารที่ 28 เมษายน ให้อีก 800,000 คน หลังจากนั้นคาดว่าจะจ่ายได้อีกเฉลี่ย 700,000 คนต่อวัน จากก่อนหน้านี้จ่ายเงินเฉลี่ยเพียง 200,000 ถึง 300,000 คนต่อวัน โดยเมื่อวานนี้จ่ายเงินเยียวยาไปแล้ว 4,900,000 คน เท่ากับว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทแล้วกว่า 6,400,000 คน นายลวรณกล่าวว่าในกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติม 6,300,000 คน ขณะนี้ส่งข้อมูลเข้ามาแล้ว 4,800,000 ราย ยังเหลืออีก 1,500,000 ราย ยังไม่ส่งข้อมูล ดังนั้นขอแจ้งให้เร่งเข้ามาให้ข้อมูล เพื่อทำการตรวจสอบข้อมูล ส่วนกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์เมื่อวันที่ 23 เมษายน ขอทบทวนสิทธิ์ไปแล้ว 2,500,000 ราย นอกจากนี้เราจะเพิ่มช่องทางการสละสิทธิ์รับเงินเยียวยา ซึ่งเป็นปุ่มสีชมพูเข้าไปในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com เพื่อเปิดโอกาสให้กลุ่มที่ต้องการขอคืนเงินเยียวยาได้เข้ามาสละสิทธิ์ด้วย โดยจะมีวิธีแนะนำเพื่อให้โอนเงินกลับคืนมา จะมีรหัสส่งกลับไปให้เพื่อจ่ายเงินผ่านช่องทางต่างๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าว Bright TV นี่ก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายของมาตรการเยียวยา 5,000 บาท เพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเราได้รับการเยียวยาให้ได้มากที่สุด และได้รับทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวที่มีประโยชน์ในครั้งหน้า คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องจาก FanFirst วันนี้ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ